แบบอเล็กต่ำนี่แซ่บนี่
เลื่อนมึงเอาเด้อวิดีโอมันอยู่ไหนเลื่อนมึงเอา
นี่นะแช่ต่อบัดนี้ยอดวิวมึงเอ้ยกูบ่อยากคิดพลาดเลยแต่มันมาแล้วกว่านี้สิพาหา
เผ็ดตายบ่เอาเรื่องพี่น้อง
แม่นบ่
ยามไปตำเนี่ยพาหาหน่อยกูว่ามันถ้าอยากติ๊กสิว่าบ่
ตายนอกข่อยบัดที่นี่
ตำหยังแต่ว่าวไปน้ำไข่นี่เจียว
อืม
ล้วนๆ
ปลาแดกล้วนๆ
โอ้ปลาแดกเลย แบบนอก
แมน
น้ำลายปลาลาพ่อหรอบ่
นี่ล่ะบูอายเฮาแหมฝีมืออายเฮาเด้อเด้ปาด
อุ
เสียงโคก้
ยปลาแดกตัวนี้นะ
ปลาแดกบ่อยากพากเลย
เป็นกระแสบแต่อันผู้ดมนะคักคักคักคุณน่ะเสียงโคกขวกถอยดัก
สุดสุด
เอาไหม
ลงเลยเด้
อืม
ลงกันเบิดแล้ว
เยสแก้วก็อยู่ซอยเงื่อนป่า
ไม้กับกำแหง ครั้นแล้วต่อมาสวงเองก็เป็นคนพูดกับมานะ
แซ่บหลาย ผักหวาน
ว่ากำแหงนั้นไม่ค่อยซื่อ
ผักหวานลวกเลยพี่น้องเด้อ
ซึ่งข้อนี้จะจริงหรือไม่จริงนะหล่อนไม่ขอยืนยัน
อืม คาตรงนี้ผักหวาน
จำแจ่วปลาเล็กตำเด้อ
อย่างไรก็ตาม เขาก็ทำให้นายมานะเชื่อคำพูดของเขา
แซ่บบ่อ้าย
แล้วก็เกลียดกำแหงได้
สุดยอด
อืม
มามากินข้าวพี่น้องมา
ถึงก็เกิดมีปากเป็นเสียงกันครั้งหนึ่ง ค่อนข้างจะรุนแรง
ทุกผู้ทุกคนเด้อ FC
แล้วก็เลิกค้าขายร่วมหุ้น
อันนี้ของแท้เลยลาว
อืมสุดยอด
หลังจากนั้นไม่เท่าไหร่สวงก็ตกน้ำตาย นายมานะก็ปักใจเชื่อทีเดียว
จำแจ่วน้ำแซ่บอันนี้ลองชิม